ห้องน้ำสาธารณะในตอนกลางวันก็ว่าวังเวงแล้วนะครับ แต่ถ้าหากคุณลองเข้าไปตอนตีสามดูสิ คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่คุณไม่อยากจะได้ยินก็ได้ และที่มันน่ากลัวมากที่สุดคือเสียงนั้นมันกลับตอบกลับคุณด้วยครับ ทั้งๆที่คุณอยู่เพียงลำพังในห้องน้ำ เจ้าของในเรื่องนี้เขาไม่ขอเอ่ยนามนะครับ ดังนั้นผมขอนามสมมติว่าคุณเอแล้วกันนะ คุณเอเคยทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แล้วชอบเลิกงานกะดึกด้วยฮะ เป็นช่วงเวลาที่เงียบที่สุดประมาณตีสองถึงตีสี่ และหน้าร้านมีห้องน้ำสาธารณะ ที่ทุกคนภายในร้านมักจะใช้ในห้องน้ำนั้นโดยเสมอ แต่ว่ากะดึกจะไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ เพราะกลัวว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะเกิดโจรลักขโมย ดังนั้นเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กันครับ แล้วในคืนหนึ่ง คุณเอดันปวดท้องหนักมากๆจนทนไม่ไหว เพราะว่าถ้าหากถึงบ้านเนี่ยมันน่าจะล่าซะก่อน มันเลยไม่มีทางเลือกครับ ที่คุณเอจะต้องเข้าในห้องน้ำสาธารณะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาตีสองกว่าๆครับ เกือบตีสาม คุณเอก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำนั้นครับ และได้ใช้งานมัน หลังจากที่ล็อกประตู ทำกิจธุระของตัวเองในระหว่างนั้นนะครับ ดันได้ยินเสียงรองเท้าครับ เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยคุณเอยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเวลานี้เนี่ยนะ ไม่มีคนแล้วมั้ง แต่เสียงนั้นมันกลับมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำของคุณเอครับ แล้วก็ซิบเบาๆว่า ไม่หนาวเหรอ แต่คุณเอหลังจากที่ได้ยินก็ไม่ตอบนะครับ แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันไม่น่าใช่เวลาที่จะมีคนมาทักด้วยซ้ำ แล้วคุณเอกำลังทำกิจธุระของตัวเองอยู่ จะลุกมันก็ไม่ได้ แล้วไม่นานนะครับ ถามอีกหนึ่งรอบ ไม่หนาวเหรอ แต่รอบนี้คุณเอรู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยครับ เนื่องจาก เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงเหมือนแม่เลยอะ ประเด็นเลยก็คือว่าแม่ของคุณเอยังไม่ตายนะครับ แล้วแม่เนี่ยก็นอนอยู่ที่บ้านด้วย คุณเอก็เลยนิ่งไปสักพัก แต่เสียงนั้นมันก็ยังพูดต่อด้วยนะครับ กินข้าว เมื่อกี้กินข้าวแกง เผ็ดใช่ไหม คุณเอตกใจถึงสุดขีดเลยนะครับ ใช่ เพราะคุณเอเพิ่งกินก่อนที่จะนอนระหว่างเดินกลับบ้านเป็นการย่อยพอดี หลังกลับบ้านจะได้อาบน้ำและนอนได้โดยทันที แต่ว่าคุณเอก็ไม่ตอบกลับนะครับ เพราะเขากลัวมากๆฮะ เพราะถ้าหากเป็นโจรอาจจะน่ากลัวน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำ แล้วเสียงนั้นพูดก่อนที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่า งั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะลูก หลังจากพูดคำนั้นนั่นแหละครับ แม้ว่าคุณเอเขาสารภาพว่าจะขี้อยู่ก็ตาม แต่เขาเปิดประตูเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่มารับหรอ เพราะอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแม่หรือเป็นอะไรกันแน่วะ เปิดประตูปุ๊บไม่มีใครเลยครับ ไม่มีเสียงเดินออกด้วย มีเพียงเสียงแค่เดินมาหน้าประตู ตอนที่เขาทำธุระ แล้ว พูดแล้วหายเท่านั้นเลยครับ หลังจากที่คุณเอเสร็จกิจธุระแล้วนะครับ เดินออกมาจากห้องน้ำนั้น รีบโทรหาแม่โดยทันทีเลย ส่วนแม่ของคุณเอก็งงนะว่าโทรมาทำไมเวลานี้ ซึ่งเธอยังปกติมากๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดเลยฮะ ทั้งสองคนก็เลยได้คุยกันและเล่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ของคุณเอก็เลยตกใจเป็นอย่างมาก อ้าวมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เรื่องมันก็จบเพียงเท่านี้ครับ บางครั้งเสียงที่เรารู้จักที่สุด คือเสียงคนในครอบครัวครับ แต่ถ้าหากเสียงนั้นเนี่ยมันดันมาผิดที่ผิดเวลา มันอาจจะไม่ใช่ความคุ้นเคยความอบอุ่นที่เราเคยได้รับก็ได้ครับ แต่มันอาจเป็นเครื่องมือที่ใครบางคนกำลังใช้เพื่อต้องการที่จะเข้าหาคุณ จากเสียงที่คุณคุ้นเคยมากที่สุด ดังนั้นผมแนะนำได้อย่างเดียวนะครับว่า หากคุณอยู่ในห้องน้ำสาธารณะในตอนดึกๆ และเป็นที่เปลี่ยว อย่าตอบนะครับ หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน